ชุมชนไท-ยวนจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช จัดงานบุญประเพณี แห่ผ้าห่มพระสถูปเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บนพระปรางค์ศูนย์กลางของวัดพระพุทธชินราช เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ชุมชนไท-ยวนจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร พิษณุโลก ได้จัดโครงการฟื้นฟูอัตลักษณ์เทศกาลต้นแบบ ประเพณีกิจกรรมแห่ห่มผ้าพระปรางค์วัดใหญ่ ในเทศกาลเข้าพรรษา โดยขบวนแห่เริ่มต้นที่พระราชวังจันทน์ เคลื่อนขบวนไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร โดยขบวนประกอบไปด้วยพระสงฆ์และนักศึกษาจากวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช ขบวนนักรบโบราณ กลุ่มไท-ยวนตำบลสมอแข สวมใส่ชุดชาติพันธุ์ไท-ยวนที่หลากหลาย มีล้อเกวียนที่ทำมือ เป็นเกวียนพื้นบ้าน เชิญบุษบกแห่ผ้าพุทธบูชา โดยผ้าที่นำไปห่ม เป็นการร่วมมือร่วมใจกันของชุมชน ทอผ้าห่มพระปรางค์ด้วยเส้นไหมธรรมชาติความยาว 5 เมตร ทอด้วยเครือแดง หุ้มด้วยด้ายเหลือง สีผ้าเป็นสีทองเมื่อโดนแสงแดด มีความสวยงาม ซึ่งจะแสดงให้เห็นความร่วมมือร่วมใจของกลุ่มชาติพันธุ์ไท-ยวนตำบลสมอแข เมื่อริ้วขบวนแห่มาถึงที่บริเวณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร พิษณุโลก นายนิสิตสวัสดิ์เทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก และนายมนชัย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ได้ประกอบพิธีถวายผ้าห่มพระบรมสารีริกธาตุ เวียนประทักษิณรอบพระปรางค์สามรอบ ก่อนจะนำขึ้นไปห่มพระสถูปเจดีย์สีทอง ทรงลังการะฆังคว่ำ บนฐานบัลลังก์สามชั้น ที่ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระอุรังคธาตุ แต่เดิมเชื่อว่าเป็นเจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือพุ่มข้าวบิณฑ์ ต่อมาได้รับการบูรณะในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ อยุธยาตอนต้น ประดิษฐานอยู่บนพระปรางค์ทรงกลีบมะเฟือง ทั้งนี้ได้ประกอบพิธีเป็นประจำช่วงฤดูกาลเข้าพรรษา และจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนได้ขึ้นมาสักการะได้ เฉพาะช่วงงานสมโภชพระพุทธชินราช ในเพ็ญเดือน 3 เท่านั้น
ขอเจริญพร สำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เป็นความร่วมมือระหว่างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ชุมชนไท-ยวน ที่ร่วมกันรักษาสืบสานประเพณีที่สำคัญของชาติ คือการห่มผ้า องค์พระบรมสารีริกธาตุประจำวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ เชิญชวน ภาคีเครือข่ายร่วมกัน มาทำกิจกรรมในการห่มผ้า ซึ่งผ้าที่ห่มนั้นเป็นผ้าทอจากชุมชนไท-ยวนที่ตำบลสมอแข อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เจริญพร ชุมชนไท-ยวนเป็นชุมชนที่ ได้รักษาการ ทอผ้ามาตั้งแต่บรรพบุรุษ แล้วก็มีอัตลักษณ์ที่เด่นที่สำคัญเรื่องการทำม้าไม้ ในช่วงของการบรรพชาอุปสมบทการแห่นาคที่ชุมชนไท-ยวนจะจัดทำม้าไม้เพื่อแห่ แล้วก็สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของ ชุมชนไท-ยวนก็คือการทอผ้านะซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญ ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและก็วิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช จึงเล็งเห็นความสำคัญของการรักษาศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนไท-ยวนนะซึ่งแต่เดิมการห่มผ้าพระบรมสารีริกธาตุนั้นเคยมีมาตั้งแต่อดีต แล้วก็ได้เลือนหายไป ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดจึงได้เห็นความสำคัญ จึงได้รณรงค์รื้อฟื้นประเพณีการห่มผ้าพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาใหม่ขอเจริญพร
ค่ะก็คือกิจกรรมนี้นะคะเราร่วมกับ วิทยาลัยสงฆ์นะคะแล้วก็วัดใหญ่นะคะในการที่จะนำ เอาผ้าทอของไท-ยวนเนี่ยค่ะเอามาแห่ห่มพระธาตุบนยอดพระปรางค์ซึ่งเป็นพิธีที่จะทำก่อนเข้าพรรษานะคะอันนี้เป็นผ้าทอของไท-ยวนก็คือจะเป็นเครือแดงนะคะเครือแดงแล้วเราก็จะปรุงด้วยด้ายมือสีเหลืองนะคะมันเลยออกมาเป็นสีทองนะคะซึ่ง เราก็จะได้เอามาตรงนี้อันนี้คือปีที่2แล้วนะคะค่ะปีที่2แล้วค่ะที่เรามาทำตรงนี้คือผ้าเนี่ยนะคะจะมีความแข็งแรงแล้วก็เหนียวนะคะแล้วก็เวลาโดนแดดโดนอะไรอย่างนี้นะคะผ้าเนี่ยก็จะเป็นสีทองเลยนะคะรู้สึกปลื้มปิติค่ะแล้วเราแบบคือผ้าชิ้นเนี้ยทอจากกลุ่มทอผ้าไท-ยวนเนาะก็เรามีความรู้สึกเหมือนว่าเราปลื้มปิตินะคะปลื้มปิติหลายๆที่ว่าผ้าทอไท-ยวนของเฮาได้มีโอกาสขึ้นไปห่มบนสูงสุดของวัดใหญ่นะคะแล้วก็เฮาหันญาติพี่น้องนะคะพี่น้องไท-ยวนที่มาร่วมงานต่างมีความสุขแล้วก็ได้รับบุญกันทุกคนอันนี้คือความปิติของเฮาแล้ว